กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ เรื่องใช้หนี้กรรมตะพาบน้ำ ลูกพี่ลูกน้องของข้าพเจ้าคนหนึ่ง เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลรัฐในต่างจังหวัด ไม่นานมานี้ ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียน หมอน้องชายเล่าเรื่องแปลกของคนไข้รายหนึ่งให้ฟัง ซึ่งน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้คนละบาปได้ดี จึงขอเล่าสู่กันฟังต่อ โรงพยาบาลที่น้องชายทำงานอยู่ เป็นโรงพยาบาลขนาดกลางประจำอำเภอ มีคนไข้ไม่มากนัก เพราะคนที่พอมีฐานะสักหน่อย หากอาการน่าเป็นห่วง ก็มักจะส่งตรงไปโรงพยาบาลจังหวัด หรือโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพ ฉะนั้นหมอน้องชายจึงต้องรับหน้าที่เป็นทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาล เป็นแพทย์เฉพาะทางทุกโรค เป็นศัลยแพทย์ผ่าตัด และแม้กระทั่งเป็นแพทย์เวร การสนทนาตอนหนึ่ง หมอน้องชายเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่เป็นหมอมาไม่เคยเห็นผู้ป่วยรายใดต้องผ่าตัดทุลักทุเลซ้ำซากอย่างนี้เลย สามปีต้องผ่าตัดห้าครั้ง และหนักหนายิ่งขึ้นทุกครั้ง ผู้ป่วยรายนี้มีชื่อว่าลุงทองดี ครั้งแรกที่เข้าโรงพยาบาลก็เพื่อมาทำแผลที่นิ้วก้อยที่ถูกตะพาบน้ำกัด หมอให้ทายา กินยาแก้ปวดแก้อักเสบแล้วกลับบ้าน ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ครึ่งเดือนต่อมา ลุงทองดีกลับมาใหม่ แผลเก่าอักเสบรุนแรงบวมใหญ่ หมอตรวจพบว่าเชื้อโรคกินเข้ากระดูก จะต้องตัดนิ้วเพื่อไม่ให้เน่าลุกลาม ซึ่งนิ้วเท้านั้นอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ หลังจากนั้นครึ่งปี ลุงทองดีได้ไปเที่ยวชายทะเล เขาถูกตะพาบน้ำกัดที่นิ้วเท้าอีก อะไรจะเจาะจงได้ถึงอย่างนั้น นิ้วเท้าของลุงทองดีที่ถูกตะพาบน้ำกัดเป็นครั้งที่สองอักเสบบวมใหญ่ภายในเวลาสองวัน เมื่อมาเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลก็ได้พบอีกว่าเชื้อโรคกินเข้าไปถึงกระดูกหมด จึงต้องตัดนิ้วเท้าของเขาไปอีกหนึ่งนิ้ว เวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งปี ลุงทองดีกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ครั้งนี้แผลเก่าทั้งสองแห่งเกิดอักเสบบวมใหญ่ขึ้นพร้อมกัน พอเอ็กซเรย์ก็พบว่าเชื้อโรคแพร่เข้าไปกินกระดูกอย่างรุนแรง เชื้อโรคนั้นกำลังจะกลายเป็นมะเร็ง จะต้องผ่าตัดฝ่ามือฝ่าเท้าออกให้หมดก่อนที่จะลุกลามขึ้นไปอีก ลุงทองดีต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถึงหนึ่งเดือน ด้วยสภาพผู้ป่วยด้วน วันหนึ่ง ลูกชายของญาติอุปสมบท ลุงทองดีได้ไปช่วยงาน คืนนั้นผู้ร่วมงานบวชนอนค้างกันอยู่ที่วัดยี่สิบคน เคราะห์หามยามร้ายของลุงทองดียังไม่จบสิ้น หนูตัวหนึ่งเจาะจงมากัดที่ขาด้วนของลุงทองดีคนเดียว กัดแล้วก็หนีไป ลุงทองดีสะดุ้งตื่นด้วยความเจ็บปวด คนที่นอนอยู่ด้วยกัน ตกใจเสียงร้องพากันตื่นหมด แผลที่หนูกัดไม่กว้างไม่ลึกนัก มีเลือดซึมออกมา แต่ทุกคนพากันตกใจ ที่อยู่ดีๆทำไมจึงมีหนูมากัดคนนอนหลับ เพราะว่าหนูจะกัดกินเฉพาะศพเท่านั้น ไม่กัดคนเป็นๆ ลุงทองดีขวัญเสีย ถูกเคราะห์กรรมซ้ำเติมจนคิดว่าตนเองต้องตายในไม่ช้า มันทารุณจิตใจมาก ไม่นานต่อมาเกิดอาการเจ็บคันบริเวณแผลเก่าที่มือที่เท้าอีก ลุงทองดีจึงรีบมาหาหมอที่โรงพยาบาล ผลการเอ็กซเรย์ปรากฏว่าเชื้อมะเร็งกินลึกเข้าไปมาก หมอจำเป็นต้องตัดแขนตัดขาทั้งท่อนของลุงทิ้งไป หมอน้องชายซึ่งเป็นเจ้าของคนไข้แปลกใจในชะตากรรมของลุงทองดียิ่งนัก จึงได้สอบถามประวัติอย่างละเอียดอีกครั้ง และได้ความว่าลุงทองดีชายอายุ สี่สิบห้า ปี อาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างก่อสร้าง ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ ชอบแกล้มเหล้าด้วยปลาน้ำจืด โดยเฉพาะชอบกินเต่ากินตะภาพ ลุงทองดีมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ใครที่ได้กินตะภาพน้ำถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวแล้ว ตลอดชีวิตจะไม่เป็นโรคไขข้ออักเสบอีก ทั้งยังช่วยบำรุงตับไต ลุงทองดีจึงเพียรหาตะภาพน้ำมาผัดเผ็ดแกล้มเหล้าขาว แกกินตะภาพน้ำมาแล้วยี่สิบกว่าปี นับไม่ได้ว่ากินเข้าไปแล้วกี่ตัว วันหนึ่ง ลุงทองดีซื้อตะภาพน้ำตัวใหญ่มาจากตลาด ตะภาพน้ำตัวนี้น้ำหนักตั้งสิบกว่าโล เขาดีใจมาก ตัวใหญ่ขนาดนี้ข้ากินทีเดียวคงไม่หมด จะต้องค่อยๆกิน เพราะที่บ้านไม่มีตู้เย็นแช่เก็บไว้ได้ จึงต้องกินผ่อนทีละน้อย ตะภาพน้ำเป็นสัตว์อายุยืน อดทนไม่ตายง่ายๆ ไม่ว่าจะถูกกักขังอยู่ในสภาพใดก็อดทน มีชีวิตอยู่ได้เป็นปี ลุงทองดีเห็นแก่กิน ไม่นึกถึงว่าตะภาพจะต้องทนทุกข์ทรมานนานเพียงใด ต้องเจ็บปวดแสนสาหัสครั้งแล้วครั้งเล่า เขาตัดเฉือนเนื้อตะภาพน้ำส่วนต่างๆ ตามความพอใจมาปรุงอาหารทีละชิ้นทีละชิ้น บาดแผลรอบตัวตะภาพ เขาทาด้วยปูนแดงที่กินกับหมาก เพื่อไม่ให้เนื้อตะภาพนั้นเน่า ตะภาพตัวนั้นต้องทนทุกข์ทนทรมานอยู่นานกว่าครึ่งเดือน จากนั้นลุงทองดีจึงประหารเอามากินเป็นมื้อสุดท้าย แกพอใจกับวิธีที่ได้กินเนื้อตะภาพสดๆทุกวันอย่างนี้เรื่อยมา ผลสรุปประวัติคนไข้ที่โรงพยาบาลบันทึกไว้ตอนท้ายมีอยู่ประโยคหนึ่งว่า เป็นประวัติที่แสดงให้เห็นถึงกรรมตามสนองอย่างไม่น่าเชื่อ ที่ไม่มีข้อสรุปชัดเจนในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ปัจจุบัน เราทุกคนควรตระหนักถึงการกระทำที่เราได้ทำไว้อยู่ในทุกวันนี้ ถึงผลดีและผลร้ายที่เราได้กระทำลงไป มันจะส่งผลกลับมาหาตัวเราเอง หรือที่เรียกกันว่ากรรมตามสนองนั่นเอง
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ